สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลเอาจริงจับตาปีกไบรตันใกล้ชิดคาโอรุมิโตมะปีกตัวเก่งของไบรตันกำลังเนื้อหอมอย่างมาก โดยมีข่าวว่าบรรดาสโมสรชั้นนำในยุโรปต่างให้ความสนใจอยากคว้าตัวไปร่วมทีม รวมทั้งมีชื่อของลิเวอร์พูลที่กำลังเฝ้าดูฟอร์มอยู่ด้วย มีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูฟอร์ม และสถานการณ์ของคาโอรุมิโตมะปีกของไบรตันคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดเมื่อซีซั่นที่แล้ว ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่น ได้รับการจับตามองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในขณะที่เจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการเขี่ยหงส์แดงตกรอบในศึก FA คัพโดยเป็นคนยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมให้เจ้านกนางนวลเอาชนะไปได้2-1 ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นของมิโตมะทำให้คาดการณ์กันว่า เขาจะอยู่กับไบรตันได้ไม่นานและจะมีข้อเสนอระดับมหาศาลเข้ามาสู่ทีมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเดอะซีกันก็ยังคงหวังว่านักเตะจะต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไปด้วย รายงานล่าสุดจากเว็บไซต์ 90 มินอังกฤษแจ้งว่าลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาร์เซโลนา และนาโปลีต่างพากันจับจ้องดูสถานการณ์ของแข้งวัย 26 ปีอย่างใกล้ชิด ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าตัวได้รับข้อเสนอในช่วงเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาไบรตันต้องเสียผู้เล่นตัวหลักออกจากทีม2ราย ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายไปลิเวอร์พูล ส่วนมอยเซส ไคเซโดถูกเชลซีทุ่มเงิน 115 ล้านปอนด์คว้าตัวไปครองได้สำเร็จ บิ๊กลีกซาอุไม่ยอมแพ้ลั่นขอล่าตัวซาลาห์จากลิเวอร์พูลให้ได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลเพิ่งจะออกมายืนยันว่าเขาไม่มีความสนใจในการย้ายไปค้าแข้งในซาอุดีอาระเบียหลังจากที่โดนตามตื้ออย่างหนักในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการไล่ล่าครั้งนี้ยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายไมเคิล เอเมนาโล ผู้อำนวยการซาอุดิโปรลีกยืนยันว่า เขายังไม่ปิดโอกาสในการคว้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ ในพรีเมียร์ลีกแม้ตลาดจะปิดทำการไปแล้วก็ตาม ดาวเตะชาวอียิปต์กลายเป็นเป้าหมายของอัลอิติฮัดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 150 ล้านปอนด์ให้ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์พิจารณาแต่ก็โดนปฏิเสธไปในขณะที่มีข่าวตามมาว่าสโมสรดังกล่าว พร้อมที่จะเพิ่มข้อเสนอเป็น 215 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติโลก แต่กองหน้าหงส์แดงก็ได้ออกมายืนยันว่าเขาไม่ต้องการย้ายทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในลีกซาอุ อย่างไรก็ตามเอเมนาโลก็ได้ออกมายืนยันกับทางสกายสปอร์ตว่า เขายังคงไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่าตัวซาลาห์มายังซาอุดิโปรลีกและเชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตอันใกล้ ก่อนอื่นเลยซาลาห์คือหนึ่งในผู้เล่นดัก นี้ที่สุดบนโลกใบนี้ผมได้พูดมาก่อนหน้านั้น ทั้งโดยส่วนตัวและในที่สาธารณะว่า เรายินดีต้อนรับนักเตะที่อยากจะย้ายมาเล่นในซาอุดิโปรลีกเสมอรวมทั้งซาลาห์ด้วย แต่เราต้องทำในสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ และให้เกียรติตามมารยาทนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ มันคือสิ่งที่ซาอุดิโปรลีกกำลังได้รับการขัดเกลาการนำความเป็นมืออาชีพมาสู่ลีก การให้ความเคารพต่อประสิทธิภาพและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะว่า เราไม่ให้ความสนใจนักเตะเพียงพอหรือเพราะเรามีปัญหากับลิเวอร์พูล มันเป็นเพราะบางเรื่องที่เราไม่สามารถไปจัดการได้ ไม่มีใครโกรธที่ทำไม่สำเร็จ เรายังคงเดินหน้าต่อไปแต่เราก็ยังไม่ปิดประตูสักทีเดียว และถ้ามีโอกาสแล้ว เราสามารถทำได้สำเร็จ ถ้าเรานำซาลาห์มาสู่ซาอุดิโปรลีกได้มันจะเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากๆ มูลค่ามากกว่าหมื่นล้าน เหตุผลสำคัญลิเวอร์พูลปัดเงินก้อนโตอัลอิติฮัดเก็บโมฮัมเหม็ดซาลาห์แน่นอนว่าบรรดาแฟนบอลอัลอิติฮัดจำนวนมากคงตกตะลึง เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะซาอุดิโปรลีกปิดตัว โดยที่พวกเขาไม่เห็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์เซ็นสัญญากับสโมสร ทั้งที่ทีมทุ่มเงินมหาศาลเป็นสถิติโลกในวงการลูกหนังก็ตาม ช่วงสัปดาห์สุดท้ายตลาดนักเตะแดนเศรษฐีน้ำมัน มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่าอัลอิติฮัดทุ่มเงินสูง เป็นปรากฏการณ์จำนวน 215 ล้านปอนด์ ราว 9,460 ล้านบาท พร้อมค่าเหนื่อยสูงกว่า หาที่ซาลาห์ได้รับกับเดอะเรดในปัจจุบันหลายเท่า อย่างไรก็ตามแผนการที่จะใช้เงินฟาดหัวลิเวอร์พูลไม่ประสบความสำเร็จและ King of Egypt จะอยู่โลดแล่นกับสโมสรต่อไป ซึ่งแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในข่าวดีสุดๆสำหรับสาวกเดอะคอปที่เห็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของสโมสรอยู่ช่วยไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ จะว่าไปแล้วลิเวอร์พูลมีจุดยืนชัดเจนว่าสตาร์เบอร์ 11 ไม่ได้มีไว้ขายในช่วงซัมเมอร์นี้ เหตุผลสำคัญก็เพราะซาลาห์ยังสามารถทำเงินได้อีกมากมายมหาศาล และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ดีเยี่ยมที่จะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว และเก็บสตาร์ของทีมเอาไว้ต่อไป สตาร์ลูกหนังทีมชาติอียิปต์ยังคงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่สร้างประโยชน์ได้มากที่สุดในโลก โดยเฉพาะสัญญาที่เหลืออยู่ 2 ปีหน้า จะทำให้ลิเวอร์พูลได้รับสิ่งที่มีค่ามากมาย เพราะศักยภาพของเขาสามารถนำหงส์แดงกลับไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมได้ ในขณะเดียวกันการได้สิทธิ์กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านปอนด์ ราว 4,400 ล้านบาท สำหรับสโมสร และถ้าหากทีมสามารถทะลุเข้าไปรอบลึกๆของถ้วยใบโตยุโรป นั่นยิ่งทำให้หงส์แดงมีโอกาสได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นอีกหลายเท่า ดังนั้นการเสียนักเตะที่ดีที่สุดของทีมไปย่อมเสี่ยงต่อการสูญเสียรายได้มหาศาลเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากขายซาลาห์ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์ ราว 3,168 ล้านบาท ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว งานนี้เจอเก้นคล็อปจะต้องใช้เงินมากแค่ไหนที่จะหานักเตะที่มีศักยภาพเทียบเท่าหรือมากกว่าซาลาห์ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมปีหน้า ฉะนั้นต่อให้ได้รับข้อเสนอ 200 ล้านปอนด์มันก็ไม่ได้มีเสน่ห์ที่จะเย้ายวนมากพอให้หงส์แดงขายซาลาห์ขณะเดียวกันสถานการณ์เรื่องการย้ายทีมของซาลาห์สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้น เนื่องจากนักเตะไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยเรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดเจนผ่านรามีอับบาดอิซาเอเจนต์คนสำคัญของซาลาห์ที่มักจะปฏิเสธเรื่องเหล่านี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์มาตลอด นับตั้งแต่ที่ลูกค้าของเขามีข่าวพัวพันกับอัลอิติฮัดเมื่อเดือนก่อน แม้ว่าอัลอิติฮัดจะพยายามโน้มน้าวลิเวอร์พูลและซาลาห์ด้วยการเพิ่มข้อเสนอแบบมหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะนักเตะยังคงจงรักภักดีกับสโมสรแม้ว่าเขาอาจเกิดอาการไขว้เขวไปบ้างจากการโดนที่ปรึกษาบางคนเกลี้ยกล่อมแต่เจ้าตัวก็ยังแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกผ่อนคลายและไร้กังวลในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา เท่าที่เห็นได้จากรอยยิ้มในช่วงที่ตอบคำถามของนักข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขาตอนที่เดินทางออกจากแอนฟิลด์หลังโชว์ฟอร์มสุดยอด ในการช่วยต้นสังกัดไล่ต้อนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในเกมลีกถือเป เห็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนของเขากับลิเวอร์พูลสำหรับตอนนี้เป้าหมายสำคัญของหงส์แดงก็คือการหวนกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งและคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดในยุคคล็อป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีซาลาห์เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการที่จะบรรลุเป้าเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้ ทั้งผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการมีซาลาห์อยู่ในทีม และความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลยอมทิ้งเงินจำนวนมหาศาลของอัลอิติฮัดเพราะนักเตะมีค่ามากกว่าตัวเลขดังกล่าวหลายเท่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ